เจ้าเก้าล้าน
ขาหลังอีกหน้า
มาเลาะมา เบิ่งค่ะมื้อนี้ เจ้าเก้าล้านสูง กายรุ่น140แล้วเนาะค่ะนี่
เนี่ย เพิ่นประมาณใน142ครับ
ค่ะ <laughs> เจ้าของควาย ทหารค่ะทหารมาแต่ จังหวัดใดเนาะค่ะนี่ ลูกชายเพิ่นล่ะค่ะ เจ้าของควายตัวจริงเลยนี่เจ้าเก้าล้าน แต่บ่ค่อยได้มาอยู่ค่ะเพิ่นเป็นทหาร นี่ล่ะค่ะเบิ่งถ่ายเบิ่งนี่เพิ่น บ่ได้มาเฮิงเติบโบแฟมิลี่ได้มาเบิ่งมื้อนี้ เจ้าเก้าล้านใหญ่ขึ้นหลายค่ะพี่น้อง ประกวดได้ อันรองชนะเลิศเนาะอยู่อำเภอตะการพืชผล
แม่นครับ
วังวันที่11 12เดือนใดเหรอ มิถุนาบ่เหรอ
แม่ครับเดือนเมื่อกี้มิถุนา
เดือนมิถุนาที่ผ่านมาอำเภอตะการน้องคูรู้ค่ะ
พฤษภาบ่แม่นบ่ตอนไปประกวดมันสิ
เดือนพฤษภาเนาะ
มามิถุนามิถุนา แม่นมิถุนามันเถิงแม่นหนูเนาะพฤษภามันเถิงโพด
ว่าเดี๋ยวหันเอาก็ได้มาอยู่
เดือนใดล่ะวะ
มิถุนานะ
ประกวดได้รองชนะเลิศ รุ่น ฟันน้ำนม รุ่นบ่เกิน140ค่ะพี่น้องถ้วยก็มีอยู่ ถ้วยอยู่เทิงเถียง <laughs>
สวยไหมนะฮะ
เอาไม่นะ
เอาถ้วยลงมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่หนู
อยากก็มาสวยในปล่อยให้หันไป
เพื่ออยากลง YouTube
เสียงดังๆนั่นเด้อตัวสูงๆนั่นเด้อ
ลงโดด บ่ต้องอายดอก ต่อไปก็สิ ไปจูงลงสนามหมุนตัว พอพันในอนาคตนิรันดร์ฟาร์มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นมาท่านสมเป็นเนาะ
แม่น
อายุเพิ่นได้หลายเป็นไดเหรอ
ปี6 เดือนครับ
ปี6 เดือนแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็สิไปประกวดรุ่น
เอาออกมาสองอันเลย
ฟันน้ำนม
ของมันอันนั้นของเพชร
รุ่นฟันน้ำนม โอเพนบ่เหรอบัดนี้หรือจังได
แม่ครับโอเค
เจ้าเก้าล้านนะคะของ ผาทองบาง บ้านวังพอก ตำบลโพสี อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มื้อนี้บ่ได้เสียบไม้ค่ะพี่น้อง เบิ่งความเคลื่อนไหวการเจริญเติบโตของเพิ่นซื่อๆค่ะมื้อนี้ บ่ได้มาเด่นเฮ้อ หวย
ไปยังไม่ได้กินไม่ไหว
ถือให้แน่เนาะ นี่เนาะรองชนะเลิศ รองชนะเลิศ อันดับ2ควายงามรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์ ส่วนสูงบ่เกิน140ค่ะ
เนี่ย มันจะประมาณนี้น้ำตาใหญ่ปอกๆแป๊กๆ
งานเกษตรแฝตะการ158ปี
เออบ่ได้เฮ็ดหยัง
จัดโดยเทศบาล ตะการพืชผลนะคะ10 ถึง 12 มิถุนายนที่ผ่านมา65เดือนมิถุนาตัว นะคะพี่น้อง ฝากติดตามในเด้อค่ะ เจ้าเก้าล้านนะคะ อัปเดตรับชมที่ กดติดตามไว้นะคะ กสิมาอัปเดตรับชมประจำนะคะที่ช่องโบว์แฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุการณ์ทำต่อๆไปในเด้อค่ะ บ่ได้เสียบไมค์ค่ะมื้อนี้ เสียงก็สิบ่ชัดดังปานใดเนาะ
ให้มันหลอดออกเอา
กายรุ่นนะวันนี้มาเที่ยวเนี่ย กายรุ่นจูเนียร์สิไปรุ่นโอเพนต่อไปค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งสิจูหลังคาเถียง หลังคาขอก ถ่าย ลูกเก่าเจริญเนาะค่ะ โอ้ยขา
อีน้องโบ เดี๋ยวลงคลิปไปเขาสิว่าเว้ยขาคนขาคนคือทอกันแต่เขาสิว่า
ขา <laughs> คุณแม่ลำพูนนั่งอยู่เพิ่น มื้อนี้บ่เป็นทางการมาเลยนะคะมื้อนี้มาเล่นน้ำเพิ่น ก็ได้ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำค่ะ ความเคลื่อนไหวของเจ้า กล้าน เขาไปไหนล่ะ อันนี้เจ้าเพชรนะคึม พ่อพันธุ์ประจำค่ะ นี่ แม่บอกเพิ่นสาม อยู่ทางไหนคะมีแต่ตัวงามๆ นิรันดร์ฟาร์มนะคะ
กินน้ำก็ว่าเอากินน้ำ เราไม่ได้มึง
พิกัดบ้านวังพอกค่ะ พอกควาย พอท้องบางเนาะค่ะ เจ้าเพชรนาคึม นี่
อยากออกมาหาเหรียญ
สูง165เลยเนาะเจ้าเพชรนะคือ ผลงานเพิ่นก็บ่ใช่ย่อยค่ะเจ้าเพชร ใหญ่ยาว
โอ้โตอันดูก็ยังได้เป็นคนยังมาขาย600,000
ตัวแม่นั่น หนูไปทายแล้วน้ำตาเงียง ไปบ้านนี้ไปอาบน้ำหรือไปใส่บัดนี้ ขอกเพิ่นทั้งนั้นบ่ค่ะ นั่นมึงทายาง สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปค่ะขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมค่ะ สบายดีสวัสดีค่ะ